กับผม นายประวิตร สอนสิริ นายกเทศมนตรีตำบลสามแพงใหญ่ ที่มาของการเกิดกองทุนธนาคารขยะทองคำ ตำบลสามแพงใหญ่ เกิดจากปัญหาขยะมูลฝอย ที่เพิ่มจำนวนมากขึ้นในเขตเทศบาลตำบลสระกำแพงใหญ่ เพื่อแก้ไขปัญหาขยะในพื้นที่เทศบาลตำบลสามแพงใหญ่ จึงได้ก่อตั้งกองทุนธนาคารขยะทองคำ ตำบลสระกำแพงใหญ่ ขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อบูรณาการ ทำงานแก้ไขปัญหาขยะ ร่วมกันระหว่างผู้นำหมู่บ้าน ประชาชนและบุคลากร เทศบาลตำบลสระกำแพงใหญ่ โดยยึดหลักประชารัฐคือการดำเนินการที่อาศัย ความร่วมมือ ระหว่างหน่วยงานของรัฐและประชาชนในพื้นที่ เทศบาลตำบลสระกำแพงใหญ่ จึงได้ก่อตั้งกองทุนธนาคารขยะทองคำ ตำบลสระกำแพงใหญ่ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อบูรณาการ การทำงานแก้ไขปัญหาขยะ ร่วมกันระหว่างผู้นำหมู่บ้านประชาชนและบุคลากรใน เทศบาลตำบลสระกำแพงใหญ่ โดย ยึดหลักประชารัฐ คือการดำเนินการ ที่อาศัยความร่วมมือระหว่างหน่วยงานของรัฐและประชาชน ในพื้นที่ ในการร่วมกันแก้ไขปัญหา ซึ่งจากการดำเนินการกองทุนธนาคารขยะทองคำตำบลสระกำแพงใหญ่มีประชาชนให้ความสนใจและเข้าร่วมสมัครเป็นจำนวนมาก สมาชิกกองทุนธนาคารขยะ ทองคำตำบลสระกำแพงใหญ่ครอบคลุมทั้ง สิบสี่ หมู่บ้านครับ
กระผมนายพศินทาสิรินายอำเภออุทุมพรพิสัย จากการติดตามการดำเนินการกองทุนธนาคารขยะทองคำของเทศบาลตำบลสระกำแพงใหญ่ เห็นได้ว่ากองทุนธนาคารขยะทองคำตำบลสระกำแพงใหญ่ ได้สร้างความสามัคคี ความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาขยะภายในตำบลสระกำแพงใหญ่ได้อย่างแท้จริง โดยอาศัยความร่วมมือกันระหว่างเทศบาลตำบลสระกำแพงใหญ่ ผู้นำชุมชน และประชาชนในเขตพื้นที่ตำบลสระกำแพงใหญ่ทำให้การแก้ไขปัญหาขยะเกิดเป็นรูปธรรม ที่มองเห็นได้อย่างชัดเจน ประชาชนส่วนใหญ่ได้ให้ความสนใจในการสมัครเข้าเป็นสมาชิกกองทุนธนาคารขยะทองคำตำบลสระกำแพงใหญ่ จึงเป็นแบบอย่างในการบริหารจัดการขยะ โดยยึดหลักประชารัฐ เพื่อบูรณาการการทำงานระหว่างหน่วยงานของรัฐกับประชาชนในการแก้ไขปัญหาของชุมชนได้เป็นอย่างดี